สวัสดีค่ะพ่วงข้างมีชัยรีวิวค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างนะคะ รุ่น เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นไซส์ใหญ่สุดนะคะ ที่ทางร้านทำนะคะ ตอนนี้ก็คือความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ พื้นที่ใช้งาน เจ็ดสิบ เซนยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ รถที่ติดกับพ่วงข้างนี้นะคะ จะเป็นเวฟร้อยนะคะ เวฟร้อยตัวเก่านะคะ เหล็กนะคะจะเป็นเหล็กจากแป๊บประปานะคะ จะเป็นเหล็กแป๊บประปาหกหุนหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ส่วนตัวโครงนะคะจะเป็นเหล็ก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ หนา สาม มิลนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเขาสั่งพิเศษนะคะ จะเพิ่มโชคใหม่นะคะ ทั้งหมด สี่ตัวนะคะ จะมีโชคทั้งหมดสี่ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ส่วนอาร์มนะคะ อาร์มทางร้านจะทำจากเหล็กรางน้ำนะคะ จะเป็นเหล็กรางน้ำอย่างดีเลยนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นจุดรับน้ำหนักของพ่วงข้างนะคะ อันนี้คือคือทางร้านก็เชื่อมให้อย่างดีเลย แข็งแรงแน่นอนนะคะ สำหรับสายบรรทุกเลยนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะ คือคือกว้างเจ็ด พื้นที่ใช้งาน เจ็ดสิบ เซนนะคะ กว้าง หนึ่ง เมตรนะคะ ยาวเมตรยี่สิบนะคะ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรเลยนะคะ และลูกค้าท่านนี้ก็สั่งพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ สั่งรองท้ายด้วยนะคะ สีที่ลูกค้าเห็นจะเป็นสีดำแดงนะคะ ตอนนี้คือถ้ารวมส่งจะอยู่ที่เจ็ด เจ็ดพันสามร้อยบาทนะคะ จะเป็นชุดนี้นะคะ เฉพาะพ่วงข้างนะคะ เจ็ดพันสามร้อยบาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ สินค้าจะส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์ปลายทาง สินค้านะคะ ใช้ระยะระยะเวลาในการจัดส่งประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะคะ พ่วงข้างทั้งชุดนี้จะเป็นของใหม่หมดเลยนะคะ จะเป็นของใหม่หมดเลย เหล็กก็เป็นเหล็กใหม่นะคะ ล้อยางก็เป็นของใหม่หมดเลยนะคะ โชคก็โชคใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ ราคา เจ็ดพันสามร้อย บาท ลูกค้าจะได้ชุดติดตั้งด้วยนะคะ ชุดติดตั้งก็จะเอาไว้เชื่อมสามจุดแบบนี้นะคะ จะมีตรง ท้ายเบาะนะคะ ตรงขาตั้งแล้วก็ตรงคอนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก สินค้ามีหลากหลายสีนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ พ่วงข้างนะคะจะเชื่อมด้วยแก๊ส ซี โอ ทู นะคะ และทางร้านก็เชื่อมให้เต็มทุกจุดเลยนะคะ ทุกรอยเลยนะคะ ตัวนี้แข็งแรงแน่นอนเลยค่ะ ปูพื้นนะคะ รอยเชื่อมต่างๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องรอยเชื่อมนะคะ เราเชื่อมให้เต็มทุกจุดอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวอาร์มที่ทำจากเหล็กรางน้ำนะคะ ทางร้านก็เชื่อมให้ทั้งทั้งด้านในนะคะ ด้านในนี้แล้วก็ด้านนอก นี้ก็เชื่อมให้นะคะ มีเหล็กให้ทั้งสองข้างนี้เลยนะคะ อันนี้คือแข็งแรงแน่นอนค่ะ บรรทุกหนักได้สบายสบายเลยค่ะ สี่ร้อยห้าร้อย กิโลค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ เหล็กใหม่ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ราคา เจ็ดพันสามร้อย นี้ไม่รวมส่งในพื้นที่เกาะนะคะ ถ้าข้ามเกาะจะมีค่าข้ามเกาะเพิ่มเติมอีก สามร้อย บาทนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ สนใจสั่งซื้อได้นะคะ มีหลากหลายสีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แม่ค้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ